อีกทีเดียวมันปิดอยู่อีกทีนึง
พอดีว่าไม่พอดีว่าเดียเข้าสองอันเนี้ยเมื่อกี้ในโทรศัพท์กับในใน
โอเค
iPad แล้วเสียงมันก็จะตีกันเดียก็เลยออกจากโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วก็เปิดใน iPad แทนตอนนี้เดียก็จะได้เห็นหน้าทุกคนแบบ
คุณแม่เราคุณแม่คุณแม่มนน่าจะยังไม่มา
เยอะขึ้น คือเดียคิดว่าคุณแม่อาจจะ กดรหัสไม่ถูก สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนแล้ว
อืม
ไม่เห็นป่านเลย อ๋อ เห็นป่านปิดกล้องนะคะ
เออน้องน้ำตาลคุณนุ่นคุณนุกเปิดกล้องให้นิดนึงได้ไหมคะ กด กดแตะที่หน้าจอค่ะแล้วตรงวิดีโออะค่ะเปิดให้มันโอเพนนิดนึง เราจะได้เห็นหน้ากัน
มีคนมากดกริ่งที่หน้าบ้าน ใครอ่ะ <laughs> เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เองประเด็น เขาเป็นใคร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็โทรมาถ้าเขาส่งของ
อุ๊ย คุณคุณคุณนุกขับรถอะระวังด้วยนะคุณนุกคุณนุก
อ๋อ คุณนนท์ไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้ค่ะ
ซูมไปขับรถมา เออถ้าขับรถไม่เป็นไรพี่ฉัดก็ขับรถ
เดี๋ยวไม่มีสมาธิ
พี่ฉัดก็ขับรถ
อ๋อพี่จักรไปเขาโปร เขารับสายงานบ่อยเวลาเขาขับรถ
พี่ฉัดปิดกล้องหนีไปแล้ว
วันนี้นะคะ วัน วันอาทิตย์ทุกคนก็อยู่บ้าน น่าจะอยู่บ้านกันใช่ไหมคะ เดียก็อยู่บ้านเหมือนกัน
ไม่อยู่ครับทำงานทำงาน ทำงานครับไม่ได้อยู่ หยุดไม่ได้เป็นงานประเภทหยุดไม่ได้จริง
ทำไมคุณทำงานหนักจังเลย วันเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดเหรอคะ
ไม่ครับงาน คืองานที่ทำเนี่ยมันไม่สามารถหยุดได้อยู่แล้วเพราะว่าแบบงานเกี่ยวกับการดูแลสัตว์การรักษาสัตว์มันไม่สามารถหยุดได้ หยุดก็ต้องหยุดสลับกัน
อ๋อ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะฉีดวัคซีนแล้วครับ โดนบังคับ
ดีๆค่ะ
เลือกไม่ได้จริงๆ
มีใครนี้ฉีดวัคซีนแล้วบ้างคะ
คุณแม่คุณแม่คุณแม่เดียมาพอดีเลยค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
มีคนกดกริ่ง จริง แป๊บหนึ่งนะคะ
เอ่อ
แป๊บนึงนะคะ เดียอยากจะรู้ว่าใครกดกริ่งสักครู่
เอ่อ แม่แม่ได้ยินกี่ไหมคะ ถ้าแม่ได้ยินกี่แม่ยกมือนิดนึง โอเคแม่คะแม่แตะที่หน้าจอแล้วมันจะมีซ้ายมืออะค่ะมันจะมีไมค์
อ๋อ ขอวางไว้ตรงเก้าอี้ไปได้ไหมคะ อะไรนะคะ
คือกิจจะให้แม่กิจจะให้แม่ได้เปิดไมค์อะค่ะ
ไอ้สามสี่
โอเคค่ะ
น้องไป ขอบคุณค่ะ
คุณคุณแม่คุณแม่อ่าแม่มนแตะที่หน้าจอใช่ป่ะคะแล้วมันจะมีรูปไมค์อยู่อะค่ะ เดียสอนแม่เปิดไมค์
ตอนนี้ ไหนเดียไม่เห็นแม่เลย แม่แม่กดที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมันก็จะเป็นรูปไมค์ใช่ป่ะมันจะเขียนคีย์ค่าอยู่ให้แม่กดออก
พอแม่กดแล้วตอนนี้ได้ยินแม่ไหม
อ่ะได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยิน <laughs> ใส่แว่นด้วยอ่ะ
เออแว่นแว่นเริ่มเริ่มสายตาไม่ดีแล้ว
สวัสดีครับพี่เดียร์น่า
สวัสดีครับ โอ้โห
อืม
ร้อนไหมคะ
แว่นออก
ร้อนไหมคะว่าถามร้อนเปล่า
แต่ว่า ถ้าใส่แว่นมันจะชัดไง
ฝนตก
ร้อนมากมากเลย
ฝนตก
ฝนตก
ที่ที่บ้านฝนตกค่ะ
นี่อยู่อยู่จังหวัดอะไรคะ
สมุทรปราการค่ะ
อ๋อ สมุทรปราการ
ฝนตกอะค่ะ
ตอนนี้ฝนตกเหรอคะ
ใช่ค่ะตกอยู่เลยนั่งอยู่หน้าบ้านฝนตก
อ๋อ อ๋อค่ะ แต่ว่ามีแดดอยู่นะคะ ก็เลยดูไม่ออกเลยว่าเหมือนฝนตก
แดดดูมีแดดด้วย
ดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ อืม
นี่ก็
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขายของด้วยแล้วก็ไลฟ์ด้วยเหรอ
เออเออขายของด้วยว่าคนก็มาก็โอเคขายไปด้วยเดี๋ยวจะไปหนองประจักษ์กับคุณยายสักพักจะไปออกกำลังกายกับยาย
แต่ตอนนี้มันยังร้อนอยู่เลยนะ
เตรียมพร้อมแล้วเนี่ย มาอีกสักพักนี่แหละปิดร้านหนึ่งจ๋า
แม่ แม่สวัสดีค่ะ
ว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เสียงใครอ่ะ
ทานเองแม่
อ๋อเสียงพี่ฉัตร
เออ สมพิชาติเออใช่ชื่อมันขึ้นนี่
คือตอนนี้มี meeting แต่เหมือนกับว่าคุยกันเองอะนะ
โอเค
คุยกันเองในครอบครัว
เออแล้วทำไมมีแต่ครอบครัวเธอแฟนคลับน้อยมากเลยน่าสงสารจัง
<laughs> ไม่นี่
อยู่นี่
สงสาร
คือแบบแบบอบอุ่นไง เราก็แบบว่า private เราไม่ได้แบบว่าประกาศให้ทุกคนรู้ว่าวันนี้เราจะซูมกันนะ อันนี้เราก็เป็นแบบออเดิร์ฟก่อน เราก็จะได้รู้
เรา
อ๋อ
เราลองซ้อมก่อนเลยแม่เราลองซ้อมก่อน
ว่าบางคนก็อาจจะแบบ
เราลองซ้อมก่อน
ใช่ใช่ใช่ซ้อมก่อนว่า
ดูด้วย
สี่ร้อยเท่าไหร่นะ เออขายของไว้ด้วยเธอก็
แม่ทำ
ถ้าถ้าแม่ถ้า
คุยไป
ถ้าแม่ขายของอ่ะ
แม่อยากได้คนซื้อสักพันหนึ่งก็ได้นะ
แม่ต้อง ไม่
อะไรนะ
แม่ขายของต้องปิดไมค์ด้วยนะ
อะไรเนี่ย
เพราะว่ามันจะทำให้รบกวน แต่ว่าเวลาคุยกับคนอื่นเสียงแม่ก็จะแทรกตลอดเวลา สี่ร้อย บาท สามร้อย บาทอะไรอย่างเงี้ย
โอเคงั้นก็ปิดไมค์ดีกว่าฟังอย่างเดียวดีกว่านะ
ได้ ถ้าเกิดว่าแม่อยากพูดแม่ค่อยเปิดไมค์โอเค โอเค แม่ปิดไมค์แล้วค่ะ โอ๊ยตายแล้วทำไมหน้าจอมันมืดไป โอเค ไหนคะ มีใครอยากจะ ถามอะไรกันบ้างไหมคะ เป็นยังไงกันบ้าง มีใครอยากรู้อะไร หรืออยากให้เดียพูดถึงอะไรไหมคะ แม่แตนสวัสดีค่ะ
อยากรู้ว่า
ในเดียจะดูแต่ละคนนะคะ ว่าแต่ละคนมีใครบ้าง แม่แตนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้เป็นไงบ้างคะ อยู่บ้านยาวๆเลย
อยู่เชียงใหม่ค่ะ
โอ้เชียงใหม่เหรอคะ
ค่ะมาช่วยเลี้ยงหลาน
<laughs> ดีดีค่ะ ไม่เหงาค่ะแม่
ค่ะ
ดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะได้ฉีดไปเข็มแรกแล้ว
โอ้ ไวกว่าพวกเราอีกค่ะ ดีมากค่ะแม่ ดีมากค่ะ ไหนดูสิคะว่ามีใครบ้าง เห็นตุ๋ยด้วยค่ะ อุ้ยตุ๋ยที่กรีดอายไลเนอร์เหรอ เห็น ตุ๋ยกรีดอายไลเนอร์เหรอ ตาแบบว่าคมเข้มมากเลยนะคะ
ไม่ค่ะ
แต่งหน้าไปไหนวันนี้
ไม่ได้แต่งค่ะ
อ๋อไม่ได้แต่งหน้า อ๋อมันดูไกลๆมันเหมือนมาก ตุ๋ยอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ บึงกาฬค่ะ
อ้าว อยู่ใกล้อุดรเลยแวะไปหาแม่ได้นะ เห็นน้องข้าวฟ่าง น้องข้าวฟ่างสวัสดีค่ะ โอ้ยไม่เจอกันนานเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยกำลังไปไหนคะเนี่ย ขับรถเองหรือเปล่า
เปล่าค่ะกำลังกลับบ้าน <laughs> ไปข้างนอก
อ๋อ ไปข้างนอกมา น่ารักมากเลย อยู่บนรถก็ยังอุตส่าห์ซูมกับเราได้ เห็น คุณ คุณปุ๋ย ทำไมคุณแบบมีหูฟังที่เป็นหูกระต่ายอย่างนั้นน่ะ
มันน่ารักไง
นี่คือ อ๋อ มันเป็นฟิลเตอร์ ใช่ไหม
ไม่
มันเปลี่ยนฟิลเตอร์กับ background
ไม่ได้ feel
อ๋อเป็นของจริง
ได้นะ
อ๋อ เป็นของจริง
ใช่
เออ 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 น่ารัก ทุกคนก็จะมี background แต่ละแบบที่แตกต่างกันไปนะคะ เฮ้ย พี่ว่ากินน้ำอะไรอะ นี่คือ เอ่อ น้ำวิตามินเหรอคะ คุณเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่เหรอคะ หรือว่าได้งานรีวิวช่วงนี้
ตอนนี้รักรักรักสุขภาพมากเลย
ทำไมอะคะ ทำไมรักสุขภาพขนาดนั้นนะคะ หรือว่าต้องดูแลคนพิเศษหรือเปล่า
ไม่มีดูแลตัวเองนี่แหละกลัวโควิด
อ๋อ ดีมาก ดีมากค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ
ไปหาเชื่อคุณว่า
แต่พี่ต่าย พี่ต่ายขำอะไรอ่ะพี่ต่ายอ่ะ
ไว้โควิดหาย
ปุ้ยสวัสดีค่ะ พี่ปุ้ย
นะคะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่เจอกันนานมาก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 
มาก ไม่ได้ออกไม่ได้ออกจากซอยเลย
ดีค่ะจริงแต่ว่าถึงแบบว่าช่วงนี้ก็น่าจะมีอีเวนต์กันยากอ่ะน่าจะอีกนานนานเลย ก็ดีค่ะได้รู้ช่องทางใหม่แล้วของการซูมแล้วก็ เผื่อมีโอกาสดีก็จะพยายามมาซูมบ่อยๆ
พี่เขาสั่งขนมไม่ทันอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้เหรอเออใช่เพราะว่า
เขาอยากได้ส่วนลดหกร้อยอ่ะแต่กดไม่ทัน
เออมันลดลดเยอะมากจริงๆเลยอ่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่ายังไม่รู้ว่า
หมดสต็อกแล้วเปล่า
อีกรอบนึงอาจจะมีวันเกิดนู่นเลยอ่ะที่จะทำโปรโมชั่นอะไรแบบนี้สิงหาคม
รอรอรอ
วันเกิดเราจะ meeting กันยังไงดี
นึกว่าจะนึกว่าเดียจะแจกขนมฟรี
อ๋อต้องแจกใช่ไหม กินอะไรดีล่ะ
แจกได้ก็ดี
เฮ้ยวันนี้มีขนมแจก ทำยังไงดีถึงจะได้รางวัลนะ
เอาคิดเกมเร็วคิดเกม
พี่ยาสวัสดีค่ะเดี๋ยวคิดเกมก่อนพี่ยาสวัสดีค่ะ ไม่ใช่พี่ยาพี่ลินพี่ลินสวัสดีค่ะ พี่ลินหรือพี่ยา พี่ลิน ดีเรียกชื่อผิดพี่ไล
โอ้ผิดทุกชื่อ
ขอโทษขอโทษพี่ไล หนูก็ว่าพี่ไลทำไมนิ่งขนาดนั้นอ่ะ
เดี๋ยวเดีย
ให้อภัยกันด้วยไม่เจอกันนาน
คือ เดียไม่เคยเรียกชื่อใครถูกเลยแต่
พี่ไลเป็นแบบ special person ไงเห็นไหม ก็คือถ้าเรียกผิดก็คือรู้ไปเลยว่าเรียกพี่ไลนั่นแหละ หรือเปล่านะใช่เขาหรือเปล่านะผมไม่รู้ ใช่นี่ไงใช่แล้วเห็นไหมวันนี้ แจกรอยยิ้มให้ได้แล้วก็เรียกชื่อผิดแบบไม่ตั้งใจนะคะ อ่ะอ่ะรอบหน้าจะไม่ผิดละพูดอย่างนี้ประมาณสิบรอบแล้วเดียก็ยังผิดอยู่ดี ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมัน เออแปลกมาก คุณเบนสวัสดีค่ะ คุณเบนใส่แมสด้วย กำลังขับรถอยู่หรือเปล่าคะหรือว่าอยู่บนรถ ต้องเปิดไมค์ด้วยนะคะคุณเบนอ๋อเขาออกไปแล้วเหรอ มันบึ๊บไปเลยอ่ะพี่แนนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ใส่แมสค่ะออกข้างนอก
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ข้างนอกค่ะพาพ่อออกมากินข้าว
อ๋อค่ะค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ
ค่ะ
อ่า พี่แนน พี่แนนสวัสดีค่ะหนูจะบอกว่าเมื่อกี้พี่ฉัตรมาหาที่บ้านแล้วก็ แล้วก็เปิด ซูมใช่ไหมแล้วเห็นหน้าพี่แนนคนแรกเลย แล้วพี่ฉัตรก็ถามว่าใครอ่ะพี่ก็บอกว่าก็หน้าพี่ฉัตรนะเอาไม่ใช่ก็หน้าพี่ฉัตรหน้าพี่แนน พี่แนนสบายดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนานเลยเนาะไม่เจอกันนานเลยทุกคนแหละ เราก็เจอกันตามโซเชียลนะคะช่วงนี้ ไหนดูสิ น้องแพรวาก็คือมองมองพี่เดียตลอดเลย
เดี๋ยวนะ
พี่น่าสวยจังสวัสดี
คือได้ยินคุณแม่บอกบอกแคปชั่นแล้วนะคะบอกว่าให้บอกว่าพี่หน้าสวยจัง
เออ
เร็วๆเขินอะไร
คนคนที่ใช้คนที่ใช้ Android อะค่ะคุณอะไรอะคะ อันนี้เดียเคยเห็นหน้าไหมพี่พี่จำชื่อไม่ได้อะ
ไหนดีกำลังพยายามไล่ชื่ออยู่ตอนเนี้ย
เออเออพี่พี่
อ๋อคุณแอน มีชื่อ
พี่ใช้เออที่ใช้ Android อะ
Android
คุณอะไรอะคะ
Rudroid
หนูใช้หนูใช้ค่ะ
ใครเอ่ย
อ๋อคนที่บอก
ไปไปจริงอะค่ะ
ชื่ออะไรคะ
มะเหมี่ยวค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อมะเหมี่ยวโอ
มะเหมี่ยวค่ะ
มะเหมี่ยวเหรอคะ
เค
ตอนนี้ฝนหยุดตกยังคะ
ค่ะ หยุดแล้วค่ะ
เหมือนเรากำลังแบบรายงานสภาพอากาศนะคะตอนนี้ฝั่งทุกจังหวัดนะคะ
บอกพี่เดียหยุด
ดีดี
เฮ้ย พี่แฟงสวัสดีค่ะพี่แฟงหนูว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่แฟงเราเคยเจอกันไหมคะ
<laughs> ไม่เคยเจอค่ะ เคยไปรอที่งานนึงแต่ว่าตอนนั้นแบบรอนานแล้วมีธุระก็เลยกลับมาก่อน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวก็จะต้องได้เจอกันตัวเป็นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้อยู่จังหวัดตราดค่ะ
อยู่ตราดเหรอคะเอ๊ะตราดฝนตกไหมคะ
ค่ะ
อากาศแบบเป็นยังไงคะ
ฝน อ๋ออากาศเหมือนภาคใต้อะค่ะส่วนมากฝนจะตกบ่อย วันนี้ก็ตกแต่ตอนนี้หยุดแล้ว
อืมดีค่ะตอนนี้กรุงเทพก็ บ้านดียังไม่ตกค่ะยังยังได้อยู่ค่ะยังตากผ้าแห้งอยู่ตอนนี้
<laughs>
ไหนเราขอดูหน่อยนะคะน้องมุกสวัสดีค่ะมุกนี่ก็เจอกันบ่อย น้องมุก น้องมุกทำไมไปเที่ยวทะเลอย่างนั้นล่ะจ๊ะนักการพื้นหลังเด้อ
ค่ะ โอ้ยอยากไปเที่ยวมากเลยติดโควิดไม่ได้ไป ไปเที่ยวทริปพี่เดีย
เดียจะบอกว่า เดียโชคดีมากเลยที่เดียได้ไปเที่ยวตอนก่อนที่จะแบบโควิดหนักๆนะคะช่วงต้นเมษาเดียได้ไป ที่เดียไปที่ไหนนะมีใครตอบได้บ้าง
ได้รางวัลหรือเปล่า
นี่ไม่ใช่การ
เออตอบ
ตอบได้ได้รางวัลหรือยัง
เกาะก
เชียงูใหม่
ด เชียงใหม่ใจเย็นก่อนนะคะพี่ไม่ได้ไปเชียงใหม่ค่ะ
เดี๋ยวไปกลับสู่นอนอะไรนะไฮซีซั่นพูวิลล่า
ไปทะเลที่เกาะกูด ใช่ใช่ใช่ก็คือโชคดีมากเลยไม่งั้นก็จะไม่ได้ไปแบบว่ายาวๆเลย วันนี้เหรอคะเดียก็จะแจกขนม โอ้ยขนมมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
อยากกินอยากกิน
เดี๋ยว แจกขนมตัวใหม่นะคะเป็นบราวนี่กรอบที่ ที่ยังไม่ได้ขายก็ขายแหละขายวันนี้วันแรก แต่ว่าเดียมีอยู่สามกระปุก อ้าวสั่งไปแล้วด้วยแปลว่าคุณจะสละสิทธิ์เหรอคะ
เออยังไม่ได้สั่งนะ
แจกอย่างอื่นดี แจกอย่างอื่นที่เราสั่งไม่ทันดี
เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรบ้างอยู่ข้างล่าง พี่เอมี่
ที
พี่เอมี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมใส่แว่นตาเดียวเกือบจะจำไม่ได้แล้วนะเนี่ย
ไม่ได้แต่งหน้า
โอ้ไม่แต่งหน้าก็สวยค่ะคุณเป็นคนสวยอยู่แล้วนะคะ ไหนดูซิยังไม่ทักทายใครบ้างเอ่ย น้องบีม น้องบีมก็ใส่แว่นตามเลยอะเมื่อกี้ สวัสดีค่ะ เราเคยเจอกันไหมนะคะบีม
เคยตอนที่เดียน่ามาไอคอนสยามค่ะ
อ๋ออู้ก็ปีที่แล้วใช่ไหมคะ ใช่ใช่ สักพักแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ และการน่ารักจังเลยเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์
อยู่ในฮอกวอตส์
ดีค่ะ เอ๊ะเห็นพี่ตุ๊กตา
อยากได้
พี่ตุ๊กตาค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ตุ๊กตาบ้านดูร่มรื่นจังเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ต่อบลูทูธอะไรเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> ข้างหลังเป็น สวน
ดีค่ะ อยู่อย่างนี้ร่มรื่นนะคะ ไม่ค่อยมีมลพิษดีมากเลย เห็นแล้วก็คิดถึงบ้านที่อุดรเลยค่ะ
เจ้านายยังไม่อนุญาตให้กลับกทมค่ะ ไป work from home อยู่
อ๋อ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวแบบเขาเรียกว่าไงยังไม่ปลอดภัยมากอะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ เขาก็เลยแบบอ่าสั่งพนักงาน work from home กับถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดกลับต่างจังหวัดให้หมด แล้วเดี๋ยวค่อยประกาศอีกทีว่าให้เข้ากรุงเทพกันตอนไหน
อ๋อค่ะ ดูสิ
คิดถึงนะน้องเดีย
ขอ ใช่ขอบคุณค่ะคิดถึงทุกคนเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยเกิดหัวข้อที่เราอยากจะมา ซูมนะคะ ได้คุยกับทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ เรามาเล่นเกมกันดีกว่า เกมอะไรดีตอนอันดับแรก ทุกคนเห็นหน้าเดียชัดไหมคะ
ชัดครับ
โอเคค่ะ ก็ เอ่อ พี่กี่ พี่กี่ พี่กี่คะเล่นเกมอะไรดี
อีกแล้ว
คิดเกมให้น้องด่วน
อะไรดีอะ อะไรดีอะ กี่ข้อเดียกี่ข้อ
กี่ข้อเหรอสามข้อเพราะว่าจะแจก
สามข้อ
จะแจกขนม
อืม
แบบได้แบบง่ายๆไปเลยไม่ต้องไปแย่งกดซื้อใน Shopee
ผมถามว่าเดียผ้าปูเตียงเดียชอบสีอะไรดีกว่าที่ว่าเดียน่าจะมีหลายสี
อ๋อเออใช่เดีย
เออ
เดียเพิ่งคิดไปเองว่าอุ๊ยเมื่อกี้ทุกคนเห็นหรือยังอ่ะทุกคนเห็นหรือยังว่าเดียใช้ผ้าปูเตียงสีอะไร
นะ
เอ้า
ยังค่ะ
อ๋อยังไม่เห็นเนาะ
เออเดี๋ยวนะ ขอขอแป๊บนึงนะคะน้องเดียคือละคือซูมอ่ะมันจะจบภายในแปดนาทีอะทำไมมันจบเร็วไม่รู้อ่ะ
งั้นต้องเข้าใหม่หรือเปล่า
ใช่ใช่เดี๋ยวถ้าเกิดมันตัดนะคะเดี๋ยวพี่จะดึงเข้าไปใหม่นะเดี๋ยวพี่จะ add ขึ้นมาให้ใหม่แล้วทุกคนเข้ามาใหม่เหมือนเดิมนะ
ก็คือรหัสเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม
เออน่าจะเป็น ไอ ดี เดิมแต่ว่าเดี๋ยวรหัสเดี๋ยวจะพยายามทำให้มันเหมือนเดิม
ว้าวคุณเป็นแบบนักแบบ เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์หรือเปล่าคะ
แต่ถ้ามันตัดแล้วทุกคนรีบออกไปเดี๋ยวใส่เข้าไปให้ใหม่แล้วทุกคนก็รีบเข้ามาด่วนๆเลย โอเคคำถามแรกค่ะเริ่ม
ดิจะถามว่า ให้ทุกคนพิมพ์มาก็ได้ค่ะแบบต้องตอบ ใครที่พิมพ์ชื่อแรกนะ เริ่มจากหลังจากที่เดียพูดนี้จบนะว่าก็คำถามคืออะไรคำถามก็คือ ให้ทุกคนทายว่าตอนนี้นะคะเดียใช้ผ้าปูที่นอนสีอะไร ถ้าทายถูกนะคะ รับไปเลยบราวนี่กรอบ
บาป
พิมพ์มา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 นะ
กินแหละเรากินด้วย เราอยากกิน
เดี๋ยวต้องให้ดูแบบว่ากับของจริงเลยว่าสีอะไร อ่ารอรออ่านนะ
ก็ตอบมั่วดิไม่เห็น
ไหน ขออ่านหน่อยสิ มีคำตอบที่ถูกต้องเข้ามาแล้วนะคะตอนนี้ มีคนตอบถูกแล้วนะคะ
เตียใบ้หน่อยได้ไหม
ใบ้อะไรกันใบ้ไม่ได้มันคือคำถาม เฮ้ยมีคนตอบถูกแล้วอ่ะ โอเค
หนูว่า
คนที่ตอบถูกนะคะ
เฉลยเลยเฉลยเลย
ทำไมเขารู้ล่ะ
เอาเฉลยเลยพี่เดีย
เฉลยเลยเดีย
สีเทา
เย้
อุ้ยหนูก็ตอบ
เย้
พี่เดียน่ารักอ่ะ
เทา
ถูกกี่คนล่ะคะ
ได้ป่ะหนู
คนที่ตอบถูกคนแรกนะคะเดี๋ยวให้คนแรกก็คือพี่เอมมี่นะคะ
เย้
นี่นี่ให้ดูเพราะว่ามันสีเทาจริงๆช่วงนี้ใช้ผ้าปูสีเทานี่ค่ะเทาไหมคะเทาเลย
เท่า มันเข้ากับกำแพงอ่ะ
อุ้ยตาย
เดียก็ตอบถูก
เคยใช้สีเดียวกันเลย
สีเดียวกันเลยเหรอคะ
วันนี้ปาร์ตี้เหรอคะ
เอาละค่ะยินดีต้อนรับเลยค่ะตบมือเลยค่ะ
วันนี้ปาร์ตี้เหรอ
นี่สวัสดีจ้า
ลูกจริงๆดีบอก
นิดมาตอน
ทักทายหน่อย
ข้าวกลับมาให้
คุณนิดมาตอนห้านาทีสุดท้าย
อะเสร็จแล้วเหรอ
อืม
ไม่เดี๋ยวต้องเข้าใหม่อีกรอบนึงเพราะว่า
พี่นิดมาปิดซูมเหรอคะ
เล่นเกม
เล่น
พี่นิดมาปิดซูมเหรอคะ
อ๋อ อะไรคือมาติดซูม
มาปิดซูมเหรอคะ
เอามาปิดซูมเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำมันเดียว
ไม่ เขาบอกว่าเขาเขามาเพื่อมาอึบนห้องเดียทุกคนมันได้เหรอถามจริง ถ้าห้องน้ำเดียเหม็นนะ โอเคข้อที่สองพี่นิดถามอะไรดีข้อที่สอง
เดียเรียกพี่นิดให้หน่อย
คำถามแรกถามว่าให้ทายท่าปูเตียง เชิญค่ะเชิญค่ะมีแขกอีกคนนึงมาแล้วนะคะ คุณโย เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นรองเท้าพี่โยพี่โยทักทายหน่อยวันนี้เดีย meeting กับแฟนๆ
สวัสดีครับ
안녕하세요
ยาเซ
ฝากตัวด้วยนะคะ
เฮ้ยเอาของมาให้
ไม่เป็นไรเออพี่โยเดี๋ยวฝากพี่โยหยิบบราวบราวนี่กรอบสามกล่องที่อยู่บนโต๊ะข้างล่างขึ้นมาหน่อยดิขอบคุณค่ะ เย้ในที่สุดก็มีคนเอาของให้แล้ว เราไม่ต้องเดินไปซื้อเองแล้วนะคะ
พี่เดียถาม ไม่ได้ยิน
อะไรนะครับ
ถามใหม่ไม่ได้ยิน
อ๋อ
พี่เดียยังไม่ได้ถามลูก
ถามจบไปแล้วนะครับ ข้อแล้วถามจบเอ้ยไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ตีกัน
ข้อแรกถามจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอข้อที่สองครับ
แล้วไม่ได้
เดี๋ยวรอข้อที่สองนะครับตอบให้อย่างไวเลยนะครับ
ตอบไปเต็มที่เลยค่ะ
โอเคค่ะ โอเคจบไปแล้วว่าใครได้อันแรกนะคะมีใครเพิ่งเข้ามาใหม่ไหมเอ่ยจริงๆเดียคิดว่านะ
เดี๋ยวรอ
อาจจะต้องเข้าแล้วก็ออกใหม่ หรือเปล่าพี่กิตอนเนี้ย
ออกแล้วเข้าไหมลูก
เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวจะเป็น ไอ ดีเดิมแล้วก็
เออออกแล้วเข้าขอโทษค่ะ
ตัวเดิมไปตอนสี่โมงสี่สิบห้า ก็คือเดี๋ยวนี้จบทุกคนก็เข้ามารอได้เลย
อ๋อ ทำไมอ่ะมันต่อไม่ได้เหรอคะ
มันต่อไม่ได้ค่ะเพราะว่า อันนี้มันไม่ใช่ตัวโปร หรอปะ
ตายแล้วเดี๋ยวจะสมัครโปรนะรอบหน้าอ่ะทุกคนนี่ขนมนะคะ
นี่แค่โปรเนี่ย
พี่กิไม่ได้ยินเสียงพี่กิเลยเหมือนกับว่าน่าจะมีคน ที่แบบว่าพูดสอนกัน นี่ขนมที่เราจะส่งไปให้ผู้ที่ตอบถูกนะคะ หน้าตาข้างในแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกว่ามันอาจจะถึงแล้วมันอาจจะแตกหน่อยนะ ถ้าสมมติว่าคนที่โชคดีสามคนได้รับของแล้วฝากถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาทาง direct ไอ จี ก็ได้ค่ะว่าสภาพหน้าตาเป็นอย่างไร แต่เดี๋ยวรู้ว่าทุกคนจะไม่โกรธเดียถ้ามันแตกมาก
ก็ไปซื้อแป๊บเจ๊หน่อย ได้
อะไรนะพี่ฉัตร
เอาบอกพี่นิดบอกพี่นิดให้พี่หน่อย
บอกพี่ว่าอะไรอ่ะ
อ่า
อ่ะพี่โยเขาเขาขิงพี่ว่าเขามีกล้วยหอม
เดี๋ยวเข้าใหม่
อ๋อที่บอกว่ามีกล่องเดียวอะนะ
มีกล่องเดียวแล้วพี่ฉัตรก็
เดี๋ยวแอนเข้าใหม่เพราะว่ามันกำลังจะจบแล้วเดี๋ยวเข้าใหม่แอดให้แล้ว
เดี๋ยวจะต้องเข้าใหม่ทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ที่อะไรกระป๋อง หรือโค้กก็โค้กก็ได้
เดี๋ยวรอให้มันตัด แล้วก็จะได้รู้ว่าจะถามอะไรต่อในข้อที่สอง
ปกติซูมมันผมก็ใช้เกือบสามชั่วโมงอยู่แล้วเวลาปกติ
แปลว่า คุณน้องใช้แบบโปร
เรียน ไม่ไม่ครับใช้เรียนเรียนออนไลน์เนี่ยครับ
อ๋อซื้อไปไว้ที่บ้านด้วยใช่ไหม ฮะซื้อไปไว้ตอน
อ๋อใช้เรียน เพราะว่า
ซื้อไปหลายๆคน
คุณครู พี่ชาติค่ะรบกวนปิดไมค์ด้วยค่ะ
อ่ะ sorry
ได้ยินหมดเลยนะจ๊ะ
ชาบูเหรอ
ไม่ไม่
จากไหนเนี่ย
ไม่รู้ไม่ ฉัดชาบูแล้วนี่แหละจะเป็นใครล่ะ คุณฉัดชาบู โอ้ พี่ตายห้องน่ารักจัง มีกระต่ายด้วยเป็นแบบว่าพื้นหลัง
ขอบคุณค่ะ
พี่ต่ายได้มาสั่งขนมไหมอ๋อมีรูปเดียด้วยโอ้น่ารักมาก
มีรูปเวียด้วยนะ สั่งแล้ว นี่ไง เพิ่งได้
เฮ้ยสัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี เหมือนสัญญาณกระตุกนิดนึง ทุกคนได้ยินเดียชัดไหม
เดียนี่คุณแม่รู้ไหมคะว่าเดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะหลุดอะเดีย แม่มนรู้ไหมคะว่าเดี๋ยว
แม่เดียเหรอคะ
เออรู้ไหมคะว่าเดี๋ยวมันจะหลุด
แม่เดียน่าจะฟังอยู่ตลอดนะ ฮัลโหลแม่
ทำไมทำไมพี่ไม่เห็นแม่เลยอะ
หรือว่า แม่อาจจะ
เออแม่หลุดแม่ออกไปแล้ว แม่ออกจากซูมไปแล้วปะ
ออกไปเองแล้วก็ขายของก่อน
ไม่เป็นไรพี่ส่งลิงก์ตัวใหม่ให้แม่ละ
ป่า ตอนนี้ป่านอยู่อุดร
แม่ไลน์มาบอกแม่แม่ไลน์มาบอกว่ามันออกยังไงก็เลยสอนแม่ออกแล้วแม่น่าจะออกไปทำงานอะ
อ๋อ
แม่ไลน์มาถามว่ามันออกยังไง
เป็นแบบว่าแม่แม่ยังไม่เคยใช้ไงเพิ่งสอนแม่ใช้เมื่อคืน
ออกเลยก็ได้นะคะส่งลิงก์ตัวใหม่ให้แล้วออกเลยก็ได้นะ
ขอเห็นหน้าป่านหน่อย พี่นันพี่นันสวัสดีค่ะพี่นันโอ้ยเพิ่งเห็นพี่นันเปิดกล้อง อ้าว อ้าวคุณนันคุณนันออกไปอย่างไม่มีเยื่อใย
ไม่ไม่นันยังไม่ออกเดียยังไม่ออกยังอยู่ในนี้อยู่เลย